สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ninew channel วันนี้นิวจะมานำเสนอ เปิดรายได้อดีตหมอสาวสู่ดาว OnlyFans คนแรกของเมียนมา หากใครยังจำกันได้สำหรับหมอสาวชาวเมียนมาที่กลายเป็นข่าวดังสะเทือนสังคมเมื่อหลายปีก่อน หลังมีการออกมาเปิดเผยว่านางเมียซานสาวสวยซึ่งบากบั่นเรียนจบหมอจนเป็นที่ภาคภูมิใจของครอบครัว และมีหน้าที่การงานดี ถูกทางโรงพยาบาลต้นสังกัดบีบให้ลาออก แถมยังโดนสมาคมแพทย์แห่งเมียนมาให้ถอนใบประกอบวิชาชีพ หลังจากถูกจับได้ว่าเธอมีเบื้องหลังสุดแซ่บ รับจ็อบในรูปแบบ สิบแปด บวกในเว็บไซต์ OnlyFans นั่นเอง โดยพบว่าในขณะที่เธอมีฉากหน้าเป็นหมอสาวผู้เรียบร้อยทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วย ชีวิตอีกด้านหนึ่งของเธอก็คือการโพสต์ภาพสุดเซ็กซี่ ในภาพชุดชั้นในหรือชุดว่ายน้ำ อวดหุ่นสะบึ้มโชว์โซเชียล จนสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ แต่แม้ว่าเธอจะถูกบีบให้ออกจากการเป็นหมอและถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และด่าอย่างหยาบคายอย่างมาก แต่สาวแซ่บคนนี้ก็ยังไม่แคร์ ยังคงเดินหน้าทำในสิ่งที่ตนเองชื่นชอบ ตามที่หัวใจเรียกร้องต่อไป ซึ่งเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เนียงเมซานซึ่งมีอายุครบ สามสิบสาม ปี ก็ยังคงความแซ่บไม่เปลี่ยน เมื่อเส้นทางชีวิตพาเธอมาสู่โลกของการเป็นนางแบบสาวสวยสายเซ็กซี่ โดยอดีตหมอสาวยังคงปล่อยภาพเด็ดๆมาให้แฟนๆได้ติดตามกันผ่าน อินสตาแกรม และ เฟซบุ๊ก ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดแสน follower อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นภาพแนวเซ็กซี่ธรรมดาโชว์ชุดว่ายน้ำรวมถึงภาพสุดฮอตที่ยกระดับความเซ็กซี่ไปยิ่งกว่านั้น ซึ่งเธอได้เปิดเผยรายได้ของเธอว่าจากการทำเว็บไซต์ OnlyFans ขายรูปหรือวิดีโอเซ็กซี่ รวมๆแล้วกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ หรือที่ประมาณ สี่ ล้านบาทไทย โดยรายได้หลักๆมาจากผู้สนับสนุนหรือ Subscribe รายได้ที่มีการสนับสนุนถึง สิบห้า ดอลลาร์ต่อเดือนหรือ สี่ร้อยห้าสิบ บาท และยังมีรายได้อื่นๆจากทิปจากการโพสต์หรือจากการส่งข้อความ รวมๆแล้วเธอมีรายได้จากเว็บไซต์ OnlyFans ถึง ห้า ล้านบาทไทยต่อเดือนกันเลยทีเดียว ซึ่งรายได้จากเว็บไซต์ OnlyFans นี้ถือว่าเป็นรายได้ที่มากกว่าการทำอาชีพหมอของเธอในอดีตนั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมภาพความแซ่บความเซ็กซี่ของอดีตหมอสาวเมียนมาเนียงเมียซานคนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะกดติดตาม Subscribe ให้เธอนั้นสามารถจะไปติดตามดูภาพความเซ็กซี่ความแซ่บของเธอได้ที่ Facebook หรือ Instagram พิมพ์ว่าเนียงเมียวซานเลยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางช่อง Ninew Channel ก็ขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะทราบเรื่องราวเกี่ยวกับดาราท่านไหนขอให้คอมเมนต์ลงมาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Ninew Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ